ทันทีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางจากท่าอากาศยานทหารสองดอนเมืองถึงจังหวัดร้อยเอ็ดและกาฬสินธุ์ได้ไปติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีกลางอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายทรงพลังใจกลิ่มผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองพร้อมสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยให้การต้อนรับ นายกรัฐมนตรีได้ไปรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำที่มีการบริหารจัดการได้อย่างเพียงพอและยังมีการขอให้รัฐบาลช่วยสี่โครงการงบประมาณ สองร้อยสิบสอง ล้านบาทขณะที่ทางจังหวัดยังได้ขอบ่อบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรด้วย พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีได้ไปพบปะประชาชนที่มารอพบนะครับมีการผูกผ้าขาวม้าให้ตามธรรมเนียมการต้อนรับ นายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำกับประชาชนว่ารัฐบาลต้องการติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ต่างๆเพื่อจัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสมโดยช่วงปีที่ผ่านมาการบริหารจัดการน้ำทำได้ดีน้ำไม่ท่วมและก็ไม่แล้งเกษตรกรสามารถทำนาในพื้นที่ได้ส่วนปีนี้สถานการณ์น้ำยังน่าพอใจแต่ก็ต้องเฝ้าระวังธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้โดยปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าจะกลับมาติดตามความคืบหน้าโครงการที่ได้จัดสรรงบประมาณลงไป หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินทางต่อไปยังจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเพื่อไปติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งที่บริเวณสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้ากุดแคนจังหวัดกาฬสินธุ์และการแก้ไขปัญหาพลังกั้นลำน้ำชีทรุดตัวขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ก็จะลงพื้นที่ไปบึงอารามอำเภอยางตลาดที่จะพัฒนาเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไป จากนั้นก็จะมีการไปประชุมหารือการแก้ไขปัญหาและแผนพัฒนาจังหวัดที่ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นอกจากนี้จะมีการให้นโยบายการบริหารจัดการน้ำเพื่อเป็นแหล่งกักเก็บและก็ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยส้มป่อยจังหวัดกาฬสินธุ์และเดินทางกลับถึงกรุงเทพในช่วงเย็นวันนี้ครับ